สวัสดีครับ ทักทายกันเช้ามืดนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ หกแปด ก็ทักทายกันเช้านี้นะครับนะฮะ วันนี้ผมจะมีเรื่องสอบถามนะครับ ท่านเชื่อเรื่องของการระลึกชาติหรือไม่ครับ อย่างที่มีข่าวข่าว คนนั้นคนนี้ระลึกชาติได้อะไรได้เนี่ย ท่านเชื่อเรื่องอย่างนี้หรือไม่นะครับนะฮะ การระลึกชาติของคนเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ใช่มีแค่คนเดียวนะครับ แต่ก็มีหลายๆคนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จำจำได้ตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กครับ ส่วนใหญ่เด็กเนี่ย จะไม่โกหกนะครับ เมื่อเด็กระลึกชาติได้เนี่ย เขาก็จะมาเล่าต่างๆนานาเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะครับ โดยที่ ไม่บางเรื่องไม่มีใครรู้มาก่อนนะครับนะฮะ อันนี้คือความทรงจำในชาติที่แล้วที่มันติดตัวมา แล้วพอโตขึ้นมันก็จะค่อยๆเลือนลางแล้วก็หายไปนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ คนส่วนมากระลึกไม่ได้ แต่จะมีคนบางกลุ่มบางประเภทเท่านั้นที่ระลึกชาติได้นะครับนะฮะ ทีนี้อีกประเภทหนึ่งก็คือการนิมิตชาติได้นะครับ นิมิตชาติได้เนี่ยกับการ เกิดจากการทำสมาธิจิตทำให้เกิดนิมิตเห็นได้อะไรได้นะครับ นิมิตกับนิมิตชาติกับมโนแตกต่างกันนะครับ มโนจิตก็คือการที่เรา คิดจากสมองที่มันคิดเกิดภาพมโนคิดไปเองนะครับ แต่ถ้าเกิดสมาธิจิตเนี่ยก็คือสมองมันไม่ได้คิดแต่ว่าตัวจิตเนี่ยมันนำพาซึ่งไปพบอดีตชาติของตัวเองนะครับนะฮะ ผมเล่ายกตัวอย่างนิดนึงนะครับ ในอดีตเนี่ยผมเคยปรารถนานะครับ เคยอธิษฐานว่าผมอยากเจอคนที่ เป็นผู้ปฏิบัติธรรมมีธรรมะนะครับนะฮะ แล้วก็ผมก็เคยเจอมาท่านหนึ่งนะครับ แต่พอ นานไปแล้วผมก็รู้ว่าไม่ใช่นะครับ จนภายหลังผมก็ได้มาเจออีกนะครับนะฮะ เจออันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้เจอภาพปฏิบัติธรรมมาก่อนด้วยนะครับ เจอในภาพบุคคลธรรมดานะครับนะฮะบุคคลธรรมดา ซึ่ง เกิด จิตนะครับเกิด เขาเรียกว่าเกิดการนิมิตเห็นจิตที่เป็นสมาธิได้อะไรได้เนี่ยโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าอันนั้นคือตัวเองเข้าสู่สมาธิแล้วนะครับ เป็น ภาวะความเครียดของบุคคลคนหนึ่งนะครับ ที่ต้องการนั่ง นั่งสงบสติไม่ได้นั่งสมาธิด้วยนะครับ ไม่ได้หยุดชาสมาธิเพื่อสงบสติอารมณ์เท่านั้นเองนะครับ เพื่อสงบจิตสงบใจ แต่พอนั่งไปแล้วมันกลับเข้าสู่สมาธิโดยไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็เกิดปรากฏการณ์นิมิตต่างๆที่เห็นขึ้นมา จนเข้าสู่หลักธรรมะนะครับ ก็คือเริ่มเข้า เข้าสู่วัดวา แล้วก็เริ่มหาครูบาอาจารย์นะครับ สอบถามครูบาอาจารย์ว่าสิ่งเหล่านี้มันคืออะไรนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการปฏิบัติเรื่อยมานะครับจนนิมิตเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็บอกว่านิมิตต่างๆเนี่ยมันเป็นนิมิต เป็นนิมิตที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะครับอ่าฮะมันเป็นนิมิตของอดีตชาตินะครับมันเป็นนิมิตที่มันติดตัวมาตั้งแต่ภพชาติที่แล้วนะครับ อันนี้ ครูบาอาจารย์ที่พูดเนี่ยก็มีอยู่สองท่านแล้วนะครับนะฮะ เป็นพระเถระที่มีชื่อนะครับนะฮะ ผมได้เจออีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมได้เจอผู้ปฏิบัติธรรมโดยแท้จริงนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่ ที่ ได้มา สัมผัสอยู่ใกล้ตัวนะครับแล้วก็ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งของของเราด้วยนะครับที่เราได้พบนะฮะแล้วเราก็ได้ศึกษาจากเขาดูแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่เขาเป็นมาอดีตชาติของเขาเนี่ยเขาไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะหลายครั้งที่เวลาเข้าสู่สมาธิเนี่ยจะมีคำว่าอนาคามีหลุดออกมานะครับหรือว่ามีสิ่งที่ เข้ามาแฝงนะครับจะมีคำว่าอนาคามีหรือมีคำธรรมะมาสอนเนี่ยอันนี้ได้ยินจากหูเองนะครับได้ยินจากหูตัวเองเลยนะครับ คืออดีตชาติที่ผ่านมาเนี่ยผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพรหมมาก่อนด้วยซ้ำไปนะครับเป็นพรหมที่มาจุติ นะครับ ก็คือมาเพื่อรักษาบุญบารมีต่อแล้วก็เพื่อ อาจจะมีกรรมบางอย่างนะที่ทำให้ต้องเกิดมาเป็นมนุษยชาติในชาตินี้นะครับแล้วก็เกิดมามีกรรมนะครับแล้วพอวันนี้กรรมเริ่มหมดลงไปแล้วนะครับก็เข้าสู่ทางเดินของธรรมะไปแล้ว จากที่ตัวเขาเองเนี่ยเคยอธิษฐานว่า จะ อธิษฐานจากจาก สมาธิเป็นผู้นำอธิษฐานนะไม่ใช่ตัวเองเป็นอธิษฐานสมาธิจิตเนี่ยนำอธิษฐานว่าต้องการช่วยเหลือคนนะครับนะฮะ ล่าสุดนี้ก็คือ พระท่านหลวงพ่อนี่ ให้ถอนคำอธิษฐานนะฮะเพราะการช่วยเหลือคนที่จะมาเกิดใน ยุคพระศรีอานเนี่ยมีระยะเวลาเนี่ยยาวนานเกินไปถึง แปดหมื่น ปีนะครับเมื่อสามารถนิพพานได้แล้วเนี่ย พระท่านต้องการให้นิพพานไปในชาตินี้ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกอะไรอีกนะครับนะฮะตรงนี้คือสิ่งที่ผมรับรู้มานะครับนะฮะแล้วก็ อนุโมทนาสาธุตรงนี้ด้วยแล้วก็คิดว่าเราก็ยังมีบุญส่วนหนึ่งที่เราได้มารับได้มารู้แล้วก็ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเรื่องอย่างนี้นะครับนะฮะ มันแล้วแต่ว่าคนจะเชื่อหรือคนไม่เชื่อนะครับอันนี้ไม่ใช่ออกจากปากผมเองแต่เป็นพระ พระที่มีชื่อนะครับนะฮะ ท่านได้บอกเอาไว้นะครับนะฮะ การที่จะกลับมาช่วยเหลือคนนะครับให้คน พ้นทุกข์เนี่ยนะครับมันเป็นหลักของพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับมหายานก็เปรียบเหมือนเรือลำใหญ่ที่ต้องการนำพาคนเนี่ยหลุดพ้นนะครับคนจำนวนมากๆนะครับแต่พระแต่ พระสงฆ์ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระ ในอยู่ในนิกายของหินยานหรือเถรวาทนะครับก็คือ หลุดพ้นด้วยตัวเองนะครับก็คือนำตัวเองเพื่อเพื่อหลุดพ้นไปนะครับซึ่งจะต่างจากมหายานนะครับมหายานเนี่ยเปรียบเหมือนก็คือพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับนะฮะที่ต้องมีการ เวียนมาบ่อยๆเวียนเกิดบ่อยๆเพื่อช่วยเหลือคนนะครับนะฮะเพื่อนำพาคนให้หลุดพ้น นะครับก็มีความแตกต่างกัน <coughs> การอธิษฐานเพื่อช่วยเหลือคนเพื่อช่วยเหลือคนให้หลุดพ้น คนจำนวนมากๆเนี่ยนะครับก็จะไปสู่ของเถระ สู่ของมหายานนะครับก็จะต้องมีการเวียน เวียนตายเวียนเกิดนะครับเพื่อมาช่วยเหลือผู้คนนะครับ เหมือนเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับเหมือน เหมือนอย่าง อะไรผมลืมชื่อไปเจ้าแม่กวนอิมนะครับประมาณนั้นก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือกลับมาเพื่อจะช่วยเหลือผู้คนให้หลุดพ้นนะครับนะฮะ ก็อันนี้ หลวงพ่อท่านก็ต้องการให้ถอนคำอธิษฐานจิตตรงนั้นออกนะครับไม่ต้องการให้มาช่วยเหลือไม่ต้องการให้กลับมาเกิดอีกอะไรอีกนะเพราะว่าในภพต่อไปเนี่ยนะครับมีพระเถระอยู่ท่านหนึ่งท่านทำนายว่าจะต้องเกิดในยุคของพระศรีอานซึ่งมีอายุยืนยาวถึง แปดหมื่น ปีนะครับ พระหลวงพ่อในองค์ปัจจุบันก็ขอให้ ถอนคำอธิษฐานนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในทางโลกได้แล้วคือต้องบวชอย่างเดียวเพราะถ้าไม่ไม่บวชก็จะต้องเสียชีวิตภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะร่างกายสังขารเนี่ยมันมันอยู่ในสภาพของของฆราวาสต่อไปไม่ได้นะครับก็ต้องไป ไปอยู่ทางธรรมนะครับไปบำเพ็ญเพื่อหลุดพ้นปรินิพพานไปอะไรไป ก็อันนี้นะครับผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ท่านนี้มีตัวตนอยู่จริงนะครับนะฮะก็ กำลังจะเข้าสู่ เป็นผู้หญิงนะครับกำลังจะเข้าสู่เป็นแม่ชีเต็มตัวอีกไม่นานนี้นะครับนะฮะผมก็อนุโมทนาสาธุแล้วก็ได้ได้ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยแล้วก็ ตัวเองก็ไม่รู้ว่ามีบุญตรงไหนที่ได้มาพบนะครับที่ได้มารู้จักนะฮะ ผู้ที่มีอดีตชาติที่สูงส่ง นะครับ ตรงนี้เราไม่ได้มามามาอวยนะครับ สิ่งต่างๆเนี่ยมันแล้วแต่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับนะฮะแต่สำหรับตัวผมเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติธรรมมาก็พอสมควรแล้วก็นานนานนานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เชื่อในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ฆราวาสที่ไม่ใช่มีพระสงฆ์ที่ที่เข้าสู่บรรลุธรรมได้อย่างเดียวฆราวาสก็บรรลุธรรมได้นะครับนะฮะแต่ฆราวาสจะบรรลุธรรมได้น้อยมากนะครับ ฆราวาสผู้นั้นเนี่ยเมื่อถึงวันวันหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อรู้ตัวเองว่า เข้าถึง สมาธิเข้าถึงฌานแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันจะไม่หยุดอยู่ที่แค่ฆราวาสแล้วมันจะต้องเข้าสู่ทางธรรมอย่างเดียวนะครับเพื่อเดินหน้าต่อไป นะครับตรงนี้ ก็วันนี้ผมก็มาคุยสั้นๆเช้าๆนี้นะครับอ่าฮะก็มีคำถามว่าท่านเชื่อในเรื่องของการระลึกชาติไหมนะครับแล้วก็การนิมิตชาติเนี่ยท่านเชื่อไหมนะครับตรงนั้นนะครับ อ่าฮะก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คืออยู่ในหลักอยู่ในหลักของพุทธศาสนานะครับพระพุทธเจ้าก็ระลึกชาติของตนเองได้และระลึกชาติของคนอื่นได้นะครับ อีก ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับเหมือนพระเถระเจ้าท่านก็ระลึกชาติได้ออกไปอีกเจ็ดอีกแปดชาติที่แล้วได้อะไรได้นะครับเรื่องอย่างนี้มันมีจริงนะครับไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นมาเองนะครับ ก็ สั้นๆเช้านี้ก่อนนะครับมีหลักธรรมะก็คือใช้ชีวิต พอเพียงอยู่ให้มีความสุขนะครับถือศีลอย่างน้อยๆเนี่ยรักษาศีลห้าให้ได้นะครับ ได้ไม่ครบก็ไม่เป็นไรขอให้มีจิตตั้งมั่นนะครับแล้วก็สวดมนต์ทำสมาธินะครับวันละเล็กวันละน้อยนะครับตัวสมาธิเนี่ยจะเป็นตัวนำนะเป็นหนทางที่ไปสู่การหลุดพ้นนะครับนะฮะความเชื่อมั่นในสัมมาทิฏฐิในพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นหนทางสู่พระพระโสดาบันนะครับเป็นพระโสดาบันก็คือ ในภพภูมิต่อไปชีวิตไม่ตกต่ำไม่ลงสู่อบายภูมิแน่นอนนะครับตรงนี้ ก็ฝากเอาไว้ ทักทายเช้านี้นะครับเดี๋ยวช่วงสายๆอาจจะเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับที่รับฟังสวัสดีครับ